ต่อมากองพันทหารอเมริกาเคลื่อนทัพรุกคืบเข้าสู่หมู่บ้านธนาปักของเกาะไซปัน โดยการนำทัพทหารราบน้ำตกซกเล็กของผู้กององอาจ เมื่อกองกำลังอเมริกาเข้าสู่หมู่บ้านทำการกระจายกำลังเข้าตรวจค้นทุกซอกมุมในหมู่บ้าน ซึ่งส่วนใหญ่พลเรือนเป็นผู้หญิงและเด็ก ทหารอเมริกันเข้าคุมพื้นที่ในหมู่บ้านได้ทั้งหมด พลทหารปืนไฟเอาขนมมาแจกเด็กในหมู่บ้าน ทันใดนั้นเองเขาก็ถูกกระสุนปริศนายิงโดนแขนเข้าอย่างจัง เป็นพวกทหารญี่ปุ่น นั่นเองที่โจมตีเข้ามาจากเนินเขา กองกำลังของผู้กองอังอาจยังไม่ทันตั้งตัว พลปืนไฟปกป้องเด็กเขาพยายามอุ้มเด็กนี้แต่พวกทหารญี่ปุ่นยิงโดนขา ทหารญี่ปุ่นใช้เครื่องยิงลูกระเบิดประทับเข่าไทป์แปดเก้านีมอต้าขนาด ห้าสิบ มอมอยิงใส่จากเนินเขา ลูกระเบิดตกไปยังจุ้มของผู้กององอาจกระโดดหนีตายอย่างหวุดหวิด พวกไอยุ่นบุกโจมตีวิ่งถลาลงมาจากเนินเขาเป็นจุ้มใหญ่ พลปืนไฟ เอ็ม ยี่สิบสอง Flamethrower โดนไอยุ่นยิงไปที่ถังบรรจุเชื้อเพลิงจนระเบิดไฟลุกท่วมไปต่อหน้าต่อตาเพื่อนทหารและผู้กององอาจวิ่งเข้าไปจำใจยิงซ้ำเพื่อไม่ให้ตายแบบทรมาน กองกำลังทหารญี่ปุ่นวิ่งกรูเข้ามาโจมตีอย่างต่อเนื่อง จ่าเฉยใช้ปืนทอมสัน เอ็ม หนึ่งเก้าสองแปด เค หนึ่ง ยิงสาดกระสุนใส่พวกไอยุ่นที่วิ่งด่าหน้าเข้ามา ทหารยุ่นใช้เครื่องยิงลูกระเบิดไทป์แปดเก้านีมอต้าระดมยิงใส่อย่างต่อเนื่อง ผู้กององอาจสาดกระสุนต่อสู้ทหารยุ่นในระยะประชิด พลทหารอเมริกาขว้างระเบิดมือใจจุ้มทหารยุ่นจนแตก ทหารอเมริกันใช้ปืน เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งแปด ปืนกลไรเฟิลอัตโนมัติบราวนิงยิงสกัดการรุกคืบเข้ามาจากเนินของพวกทหารญี่ปุ่น ตัดภาพมาที่พลทหารอเมริกันอินเดียนนาวาโฮชักดาบจากคอมแบทขว้างผ่านเพื่อนทหารไปเสียบใส่ทหารญี่ปุ่น ที่กำลังจะถูกโจมตีระยะประชิดมีดปักคายอดอกอย่างแม่นยำ เพื่อนทหารมองเพื่อนที่ช่วยชีวิตเขาไว้ด้วยความซาบซึ้งในความมีพระคุณและกตัญญู ต่อมาพวกไอยุ่นใช้ปืนกลไทป์เก้าสิบสองระดมยิงมาจากเนินเขาอย่างหนัก ทหารญี่ปุ่นวิ่งเข้าหากระสุนที่พวกทหารอเมริกันยิงสาดใส่แบบไม่กลัวตาย การปะทะระยะประชิดระอุดุเดือด ทหารอเมริกันอินเดียนนาวาโฮโดนล็อกคอแต่เขาชักมีดที่รองเท้าคอมแบทมากระซวกแทง ทหารญี่ปุ่นวิ่งเข้าใส่เกิดการต่อสู้กันแบบตัวต่อตัวงัด และปลุกปล้ำกันอย่างเมามัน ทหารญี่ปุ่นใช้ดาบปลายปืนจะแทงทหารอเมริกันอินเดียนนาวาโฮแต่หลบและจับทุ่มทัน จากนั้นก็หันไปใช้มีดแทงเข้าไปที่ลำไส้ทหารญี่ปุ่นอีกรายที่โจมตีมาจากด้านหลัง และหันไปฟันเข้าราวนมใส่ทหารญี่ปุ่นอีกรายที่วิ่งเข้าใส่ ตัดภาพต่อมาทหารญี่ปุ่นกำลังจะใช้ดาบปลายปืนจ้วงแทงใส่ จ่าเฉยที่กำลังนอนปลุกปล้ำกับทหารญี่ปุ่น แต่จ่าเฉยพลิกตัวเอาพวกทหารญี่ปุ่นให้มันเสียบกันเอง ขณะนั้นเพื่อนทหารอเมริกันอินเดียนนาโนจะเฉยชักปืนพกที่เหน็บเอวออกมายิงช่วยอินเดียนนาวาโฮ ทันใดนั้นเองเขาก็โดนทหารญี่ปุ่นแทงเสียบด้วยดาบปลายปืน จ่าเฉยยิงสวนเข้าสีข้างดุกซวงและเขาก็หันไปยิงช่วยอินเดียนนาวาโฮทั้งสองได้รับบาดเจ็บจากการต่อสู้ ตัดภาพมาที่ฝั่งผู้กองกำลังยิงต่อสู้ในระยะประชิดอย่างเมามันและลากคนเจ็บเข้าที่กำบัง ทหารอเมริกันเสียบ อูขีไอยุ่น ตัดภาพมาที่จ่าเฉยกับอินเดียนนาวาโฮพวกเขาโดนโจมตีอีกครั้ง จ่าเฉยดึงอินเดียนนาวาโฮมาเป็นที่กำบังแล้วยิงใส่ทหารญี่ปุ่น ทันใดนั้นเองทหารยุ่นวิ่งมาด้านหลังแล้ว ใช้ดาบซามูไรเหวี่ยงฟันใส่จ่าเฉยหัวหลุดออกจากบ่าตกไปที่พื้นขาดออกจากกันอย่างสยดสยอง อินเดียนนาวาโฮคว้าปืนจ่าเฉยที่ตกมายิงสวนใส่ ให้ทหารยุ่นซามูไร เพื่อนทหารอินเดียนนาวาโฮเสียใจอย่างมากเมื่อสูญเสียเพื่อนทหารจ่าเฉยที่ช่วยชีวิตเขาไว้ ทันใดนั้นเองทหารยุ่นพุ่งเข้ามาหาอินเดียนนาวาโฮคว้าปืนเหวี่ยงล้ม และหันเอามีดไปแทงขาทหารยุ่นอีกคนที่โจมตีมา ขณะที่อินเดียนนาวาโฮกำลังจะถูกสังหารทหารซามูไรบอกให้พวกเดียวกันจับเป็นอย่าฆ่าเพราะทหารอเมริกันอินเดียนนาวาโฮเป็นผู้ส่งโค้ดลับในการสื่อสารของกองทัพอเมริกาพวกมัน จึงอยากจับไปเพื่อเก็บไว้เค้นหาเพื่อถอดรหัสพวกทหารอเมริกา ตัดภาพมาที่ผู้กององอาจแอบดักยิงขาทหารญี่ปุ่นล้มจ่อยิงซ้ำที่หัวใจ ตัดภาพมาที่อินเดียนนาวาวากำลังขัดขืน พวกทหารยุ่น ที่จะจับไปเค้นข้อมูล ผู้กององอาจเห็นดังนั้นจึงวิ่งเข้าเพื่อไปช่วยผู้กององอาจแอบซุ่มมองดูฝ่ายของตนกำลังจะถูกจับตัวไปเขาพยายามใช้ปืนยิงแต่กระสุนดันหมดผู้กององอาจไม่มีทางเลือกเขาคว้าระเบิดมือน้อยหนา เอ็ม เค สอง สุกี้ ทหารอินเดียนนาวาโฮส่งสายตาพร้อมพยักหน้าบอกผู้กององอาจว่า เขาพร้อมพลีชีพเพื่อไม่ให้ตัวเองถูกจับไปเค้นข้อมูลให้ผู้กองขว้างระเบิดมาที่จุ้มนี้ได้เลยผู้กองไม่มีทางเลือกปลดสลักระเบิดมือ เอ็ม เค สอง แล้วขว้างระเบิดตายยกจุ้มทันที ผู้กององอาจเสียใจที่ไม่มีทางเลือกไม่อย่างนั้น ถ้าทหารอินเดียนนาวาโฮถูกจับไปโค้ดการสื่อสารข้อมูลจะถูกพวกญี่ปุ่นเปิดเผยความลับได้เมื่อกองทัพอเมริกาควบคุมสถานการณ์ได้แล้วผู้กององอาจนั่งเศร้าอยู่ขณะที่ยาซีเดินมาหาผู้กองถามหาเพื่อนทหารอินเดียนนาวาโฮเขาว่าอยู่ที่ไหน และเมื่อเขาได้เห็นศพของเพื่อนทหารอินเดียนนาวาโฮเขานอนตายอยู่นั้น ทำให้เขาเสียใจเป็นอย่างมาก และโกรธผู้กองที่ฆ่าเพื่อนของเขายาซีคว้าตัวผู้กองมาซัดลูกกุยเพื่อนทหารคนอื่นๆเข้ามาเห็นยาซีกำลังเอาปืนจ่อผู้กองเพื่อนทหารเข้ามาห้ามไว้และระงับสติอารมณ์อธิบายให้ยาซีฟังว่าถ้าไม่ทำแบบนั้นเพื่อนของเขาอาจโดนจับไปทรมานเค้นข้อมูลตายทรมานกว่าอีกด้วยซ้ำยาซีจึงยอมลดปืนลงตัดภาพต่อมากองพันอเมริกาเคลื่อนพลเข้าสู่ฐานที่มั่นสุดท้ายของพวกกองทัพญี่ปุ่นที่อยู่บริเวณท้ายเกาะไซปันตัดภาพมาที่ยาซีเขาได้ทำพิธีสวดศพต่อประเพณีอินเดียนนาวาโฮเพื่อนส่งดวงวิญญาณเพื่อนหมู่บ้านอินเดียนนาวาโฮที่ร่วมรบกันมาต้องจากไปไม่มีวันกลับ ตัดภาพมาที่แนวหน้าของกองทัพอเมริกาผู้กององอาจได้รับภารกิจในการไปลาดตระเวนแนวสันเขาซึ่งต้องสงสัยว่ากองกำลังญี่ปุ่นจะซ่องสุมอยู่บนเขาลูกนั้นซึ่งกองทัพอเมริกากำลังระดมยิงสุ่มเข้าไปเป็นระลอก ต่อมาผู้กององอาจนำกำลังนั่งรถฮัมวี่ไปลาดตระเวนตามแนวตีนเขา และพวกเขาบอกให้รถจอดลงเดินเพื่อกระจายกำลัง เพราะการอยู่บนรถฮัมวี่รวมกันไปเป็นกลุ่มในพื้นที่ข้าศึกมีความเสี่ยงในการโดนซุ่มโจมตียิงมาที่รถตายหมดจุ้ม มันเป็นกลยุทธ์โดยทั่วไปของทหารราบน้ำตกในการเดินกระจายกำลังรักษาระยะห่าง แต่ชิบหายลงปุ๊บเวรแล้ว พวกไอ้ยุ่นวางทุ่นระเบิดไทสามเป็นทุ่นระเบิดทำลายรถ ถังและกองพลเต็มพื้นที่ ทหารทุกนายหยุด และค่อยๆย่องเดินหลบทุ่นระเบิดแต่ดูเหมือนว่ายาซีแม่งจะไม่กลัวอะไรเลยเขาเดินลุยไปหน้าตาเฉย ยาซี หลังจากที่เขาสูญเสียเพื่อนรักก็ดูเหมือนว่าเขาจะไม่กลัวตายอีกต่อไปและงอนผู้กององอาจด้วย เขาเหยียบเฉียดทุ่นระเบิดไปนิดเดียว ทันใดนั้นเองพลทหารโดนยิงร่วงลงไปทับใส่ทุ่นระเบิดจนร่างกระเด็น เป็นพวกไอ้ยุ่นซุ่มโจมตีด้วยปืนกลไทเก้าเก้าระดมยิงใส่ลงพื้นเพื่อให้โดนทุ่นระเบิดใส่พวกไอ้กัน พวกของผู้กององอาจรีบลุกขึ้นวิ่งหนีโซนดงทุ่นระเบิดขณะที่พวกไอ้ยุ่นระดมยิงลงพื้นให้โดนทุ่นระเบิดแตกในใส่ ผู้กององอาจวิ่งยิงสาดกระสุนด้วยปืนกลทอมสันคู่กายใส่ไอ้ยุ่นที่ซุ่มอยู่เนินเขาอย่างเมามัน ทั้งสองฝั่งวิ่งลุยปะทะกันในระยะประชิด ยาซีผู้ไม่กลัวตายวิ่งลุยและสาดกระสุนด้วยปืน เอ็ม หนึ่ง คาร์บินใส่พวกไอ้ยุ่นอย่างบ้าคลั่ง โยนระเบิดมือใส่พวกไอ้ยุ่นบนเนินเขา สอยพวกไอ้ยุ่นบนเนินเขาร่วง สาดปืนกลใส่พวกไอ้ยุ่นที่วิ่งเข้าหาหากระสุน พวกของผู้กององอาจวิ่งตะลุยรุกคืบเข้าไปฐานที่มั่นสำคัญของพวกญี่ปุ่น ซึ่งจะเห็นซากที่พวกญี่ปุ่นทำลายไปก่อนหน้านี้ ผู้กองหันไปมองกองพันของตัวเองที่กำลังเคลื่อนพลมาอาจจะเป็นเป้าหมายต่อไปของปืนใหญ่ญี่ปุ่น ที่ซุ่มยิงตามแนวสันเขา ผู้กองตัดสินใจเคลื่อนพลเข้าไปในแดนข้าศึกต่อเพื่อลาดตระเวนค้นหาตำแหน่งป้อมปืนใหญ่ของพวกมัน ทหารญี่ปุ่น ยิงระเบิดด้วยปืนครกประทับเข่าไทแปดเก้ามอต้า ลูกระเบิดตกแตกขณะที่พวกของผู้กองวิ่งลุยประจันบาน ทุกนายหลบเข้าที่กำบัง แต่จ่าพิชิตเข้าที่กำบังไม่ทันโดนพวกไอ้ยุ่นกดปืนกลเบาไทเก้าเก้ารัวใส่ ทะลุร่างจ่าพิชิตร่วงไปนอนกับพื้น พลทหารเห็นดังนั้นรีบวิ่งไปลากจ่าพิชิตเข้าที่กำบัง ยาซีรัวปืน เอ็ม หนึ่ง คาร์บินใส่พวกไอ้ยุ่นอย่างเมามัน แต่ตอนนี้จ่าพิชิตสภาพหนักเอาเรื่อง พลทหารเรียกผู้กององอาจให้มาดูอาการจ่าพิชิต ในขณะที่ยาซีก็ยิงตรึงกำลังไว้ให้ ผู้กององอาจใช้มอร์ฟินฉีดเข้าไปที่แผลฉกรรจ์ที่โดนยิงเพื่อระงับความเจ็บปวด สมัยสงครามโลกครั้งที่สองเขาจะแจกมอร์ฟินให้ทหารทุกคน เพราะในเชิงการแพทย์ปฐมพยาบาล ในสนามรบมอร์ฟินมีความจำเป็นมาก สามารถระงับความเจ็บปวดได้ทัน เพราะแผลฉกรรจ์ถ้าโดนหนักๆ ไม่มีมอร์ฟินทนพิษบาดแผลไม่ไหวจะทำให้ตายเร็ว ผู้กององอาจหันไปตะโกนเรียกยาซีให้มารวมพลกันก่อน แต่ดูเหมือนว่าไอเวรยาซีมันจะไม่ฟังคำสั่งคลั่งอยากจะไล่ฆ่าพวกไอ้ยุ่นเพื่อระบายแค้นที่ทำให้เพื่อนของเขาตาย จ่าพิชิตบอกให้ผู้กององอาจไม่ต้องรอให้ไปตามยาซีต่อ ยาซีลุยเดี่ยวแบบไม่กลัวตายและยิงกราดใส่พวกไอ้ยุ่น ผู้กององอาจไล่ตามยาซีมาติดติดสาดปืนกลทอมสันตะลุยฆ่าพวกไอ้ยุ่น ยาซีคลั่งไล่ยิงพวกไอ้ยุ่นอย่างไม่ปราณีฉากนี้ทำให้เห็นว่ายาซีเป็นอารมณ์เดียวเหมือนกับผู้กององอาจที่ตกอยู่ในสถานการณ์จิตใจเครียดแค้นหดหู่ที่เสียเพื่อนรักไปในสนามรบทำให้ดูเหมือนว่าผู้กององอาจเหมือนเห็นตัวเอง ศพไอ้ยุ่นร่างพรุนด้วยคมกระสุนของยาซี ทหารยุ่นพุ่งเข้ามาแทงยาซีแต่หลบทันสวนด้วยฟาดท้ายปืนใส่ เขากระทุ้งเข้าดุกสวง ทหารยุ่นล้มทับอัดถั่วดำตะลุมบอลใส่ยาซีผู้กององอาจที่วิ่งตามมาสาดกระสุนใส่พวกไอ้ยุ่นพลทหารของผู้กององอาจก็ตามมาสมทบและปะทะกับพวกไอ้ยุ่นระหว่างทาง เขายิงด้วยปืน เอ็ม หนึ่ง กาแลนใครเรียนรอดอคงได้จำปืนรุ่นนี้ผู้กององอาจด่าหน้าสาดกระสุนใส่ไอ้ยุ่นอย่างเมามัน ตัดภาพมาที่ยาซีกำลังปลุกปล้ำกับทหารญี่ปุ่นเขาคว้าพวกขึ้นมาฟาดใส่และกระหน่ำฟาดอย่างเมามันพลทหารวิ่งฝ่าหากระสุนตามมาสมทบช่วยผู้กอง ดูเหมือนว่ายาซีจะทำวิทยุสื่อสารตก ทหารญี่ปุ่น ตั้งป้อมรอยิงใส่ ขณะเดียวกันทั้งสี่นายที่เหลือรอดมารวมกำลังกันที่กำบังผู้กององอาจหันไปมองยาซีซึ่งเขายังคงมองผู้กองอยู่ พลทหารบอกกับผู้กององอาจว่า เราไม่รอดจากที่นี่แน่ๆพลทหารอีกนายก็บอกว่ากระสุนเรากำลังจะหมดดูเหมือนว่าผู้กององอาจจะเจอเหตุการณ์เดียวกันเหมือนตอนที่รบที่เกาะโซโลมอนที่ลูกน้องผู้กองตายหมดแต่ผู้กองรอดคนเดียวแต่ผู้กององอาจ ให้สัญญาว่าเราจะรอดไปจากที่นี่ด้วยกัน ตัดภาพมาที่กองพันทหารราบน้ำตกซกเล็กของอเมริกากำลังเคลื่อนพลซึ่งพวกป้อมปืนใหญ่ญี่ปุ่น ที่ซุ่มอยู่ตามสันเขาได้ส่องทางไกลล็อกเข้าเป้าตำแหน่งการยิงเรียบร้อยพลปืนใหญ่ทหารญี่ปุ่นตะโกนบรรจุลูกยิงปืนใหญ่ไทป์ สี่สิบห้า ขนาด สองร้อยสี่สิบ มอมอรุ่นฮาวิตเซอร์ลูกปืนใหญ่แม่งอย่างหนักใช้สี่คนหามสามคนแห่กันเลยทีเดียว ต้องมีคนเปิดกระบอกและก้านตอกบรรจุกระสุนเข้าไปเมื่อบรรจุเสร็จพลปืนใหญ่ตะโกนไปว่าเอาไปแดกซะไอ้พวกมากันจากนั้นก็กระตุกลั่นไกยิงทันทีลูกปืนใหญ่ สองร้อยสี่สิบ มอมอรุ่นฮาวิตเซอร์ตกแตกใส่พวกไอ้กันอย่างแม่นยำพลปืนใหญ่ญี่ปุ่นบรรจุระดมยิงใส่กองพลทหารอเมริกาที่อยู่ระยะไกลถล่มแตกอย่างต่อเนื่อง และเลยงานนี้กองพลอเมริกาแตกกระเจิงได้รับความเสียหายอย่างหนักรถถังระเบิดกระจุย ตัดภาพมาที่แนวหน้าตรงเนินเขาที่ปืนใหญ่ของพวกไอ้ยุ่นซ่อนอยู่ระดมยิงใส่กองพลอเมริกาทำให้เผยตำแหน่งให้ผู้กององอาจที่ลาดตระเวนได้เห็นตำแหน่งอย่างชัดเจนแล้ว ปืนใหญ่ฮาวิเซอร์ของญี่ปุ่นถล่มใส่กองทัพอเมริกาอย่างหนักพวกของผู้กององอาจยังรุกคืบไม่ได้เพราะพวกทหารญี่ปุ่นยิงสกัดตั้งรับแนวสันเขาแผนตอนนี้คือต้องไปเอาวิทยุสื่อสารที่ตกอยู่แจ้งตำแหน่งไปยังหน่วยสนับสนุนทางอากาศ ดำเนินการตามแผนฝั่งผู้กององอาจที่เหลืออีกสี่นายยิงตอบโต้และขว้างระเบิดยิงใส่พวกญี่ปุ่นไปสองแก่ จุ้มทหารญี่ปุ่นแตกยับผู้กององอาจวิ่งไปเก็บเครื่องวิทยุสื่อสารในขณะคนที่เหลือยิงคุ้มกันผู้กององอาจสาดกระสุนยิงใส่ไอ้ยุ่นจนพรุน ผู้กององอาจกระโจนลงหลุมระเบิดขณะที่กำลังจะคว้าเครื่องวิทยุได้นั้นก็โดนพวกญี่ปุ่นสาดหากระสุนใส่ทำให้ไม่สามารถคว้าวิทยุได้ทันต้องหล่นก่อนทันใดนั้นเองทหารญี่ปุ่นมันก็ฉวยโอกาสโดวิทยุคว้าไปและแล่นวิ่งกลับไปพร้อมวิทยุอย่างไวพลทหารและผู้กองพยายามยิงไล่ตามจนรวบ ขณะที่ผู้กององอาจกำลังจะคว้าเก็บวิทยุนั้นพวกไอ้ยุ่นเวรตะไลก็ตามมาไล่ยิง ลูกน้องผู้กองยิงคุ้มกัน ตัดภาพมาที่ปืนใหญ่ญี่ปุ่นระดมยิงไม่ยั้งใส่กองพลอเมริกาอย่างหนักหน่วงเวลาเริ่มมีไม่มากแล้วก่อนที่จะแตกพ่ายไปเสียก่อน ตัดภาพมาที่แนวหน้าผู้กององอาจพยายามคลานกระดึบกระดึบไปเอาวิทยุสื่อสาร ลูกน้องผู้กองเห็นท่าไม่ดีรีบวิ่งฝ่ากระสุนไอ้ยุ่นไปช่วยลูกพี่ผู้กองลุกขึ้นมาประเคนหากระสุนปืนกลมือทอมสันใส่พวกไอ้ยุ่นพลทหารช่วยยิงสกัดและขว้างระเบิดมือใส่หน่วยปืนกลไอ้ยุ่นบนเนินเขาจนแตกผู้กององอาจพยายามคว้าวิทยุในขณะที่ลูกน้องก็วิ่งมาช่วยยิงคุ้มกัน กระโดดถีบแม่งเลยมาดีไอ้สัตว์กระสาดกระสุนปืนกระบาวนิ่ง เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งแปด ใส่ไม่ยั้ง ตัดภาพมาที่ยาซีลุยเดียวสาดกระสุนปืน เอ็ม หนึ่ง คาบินใส่พวกไอ้ยุ่นร่วงเป็นมะม่วงเปรี้ยวไอ้ยุ่นถลาเข้ามาจะแทงจากด้านหลังแต่ยาซีเอี้ยวตัวหลบเหวี่ยงไอ้ยุ่นฟาดกับพื้นแล้วจ่อยิงซ้ำไอ้ยุ่นพุ่งมาจากด้านหลังแต่ยาซีหันไปใช้ท้ายปืนฟาดรั่วได้ทัน ไอ้ยุ่นอีกรายถลามาจะแทงแต่ยาซีปัดป้องไว้ได้ โดนล็อกคอยาซีชักมีดที่เหน็บไว้ที่แข้งออกมาแทงขาและบิดร่างกระแทกพื้นและแทงซ้ำ ทหารยุ่นพุ่งเข้ามาอีกรายยาซีม้วนตัวหลบใช้มีดแทงปักขาล็อกตัวไอ้ยุ่นโง่แทงพวกเดียวกันเองยาซีเหวี่ยงมีดปาดคอร่วง ทหารยุ่นถลาเข้ามาอีกยาซีปัดป้องดาบลายปืน และแทงเขาที่ดุกซวงจากนั้นฟันซ้ำเขาไปอีก ยาซีเหวี่ยงมีดปิดฟันคอผู้กององอาจดูเหมือนว่ายาซีจะเริ่มคลั่งพยายามแทงผู้กองผู้กององอาจงัดกับยาซีและพยายามระงับสติคลั่งของยาซีที่ดูเหมือนว่ายังคงโกรธผู้กองอยู่ที่ทำให้เพื่อนอินเดียนาวาหงเขาตาย ตัดภาพมาที่ปืนใหญ่ญี่ปุ่นยิงตกใส่ที่ผู้กองเหวี่ยงยาซีหลบระเบิดปืนใหญ่วิทยุกระเด็นตกพื้นผู้กองช่วยชีวิตยาซีผู้กององอาจพยายามคลานไปเอาวิทยุแต่กลับโดนยิง ยาซีลุกขึ้นมาเพื่อเข้าไปช่วยแต่ก็โดนยิงที่ขาไปอีกคน ผู้กองฝืนลุกขึ้นมาคว้าวิทยุไปให้กับยาซี ทหารญี่ปุ่นเริ่มวิ่งเข้ามาโจมตีผู้กองยิงสกัดพวกญี่ปุ่นร่วงยาซีได้วิทยุมาแล้วตัดภาพมาที่พลปืนใหญ่ของไอ้ยุ่นยังระดมยิงไม่ยั้งใส่กองพลอเมริกา ยาซีพยายามติดต่อแจ้งหน่วย ขณะที่ผู้กององอาจยิงคุ้มกัน ต่อมาผู้กององอาจก็จบแผนที่เพื่อคำนวณตำแหน่งของป้อมปืนใหญ่ของพวกไอ้ยุ่นและบอกเลขตำแหน่งให้ยาซีแจ้งร้องขอหน่วยสนับสนุนทางอากาศถล่มป้อมปืนใหญ่พวกมันเมื่อแจ้งตำแหน่งเรียบร้อยแล้วทั้งสองรีบประคองกันล่นถอยหนีทันที ขณะที่พวกญี่ปุ่นก็ยิงไล่หลังมายาซีโดนยิงที่ขาทั้งสองร่วงลงกับพื้นผู้กองยิงสกัดพวกไอ้ยุ่นที่ไล่ล่าตามมาผู้กองเปลี่ยนแมกกาซีนแล้วยิงสกัดพวกไอ้ยุ่นที่วิ่งเข้าใส่กองทัพญี่ปุ่นเริ่มลงจากเนินเขามาเยอะขึ้นเรื่อยๆผู้กององอาจเริ่มจะต้านไม่ไหว ดูเหมือนว่าผู้กององอาจไม่ต้องการให้ถูกจับเป็น เขาเหมือนเลือกที่จะยิงยาซีก่อนเพราะเป็นหน่วยพลวิทยุที่มีโค้ดลับท่าญี่ปุ่น จับตัวไปจะถูกถอดรหัสได้ต้องจำใจที่จะยิงยาซีแต่ผู้กององอาจเปลี่ยนใจลุกขึ้นพร้อมแบกยาซีขึ้นหลังเพื่อพาหนีต่อไม่ยอมตายง่ายๆพวกไอ้ยุ่นยิงไล่หลังทั้งสองมาแต่พลทหารลูกน้องของผู้กองตามมาทันยิงคุ้มกันทั้งสองได้ทัน ไอ้ยุ่นขว้างระเบิดมือเข้าใส่ ทำให้ผู้กององอาจกับยาซีกระเด็นล้มลงไปลูกน้องผู้กองทั้งสองมายิงคุ้มกันสมทบ ในขณะที่ผู้กองลากยาซีเพื่อหนีต่อว่าแต่ยาซีมึงจะหัวเราะทำไมมึงอยู่ในดงหากระสุนอยู่นะ ผู้กองพยายามลากยาซีหลบหากระสุน ตัดภาพมาที่หน่วยสนับสนุนทางอากาศบินมาถึงตามที่วิทยุร้องขอไปแล้ว ตัดภาพมาที่ลูกน้องทั้งสองยิงคุ้มกันจนทำให้ผู้กององอาจกับยาซีหลบเข้าที่กำบังได้สำเร็จ ตัดภาพมาที่เครื่องบินรบสนับสนุนทางอากาศมาถึงเป้าหมายตำแหน่งพลปืนใหญ่ของไอ้ยุ่นจัดไปแบบเบิ่มเบิ่มทีหนึ่ง ทิ้งระเบิดใส่ป้อมปืนแตกอย่างแม่นยำกองพลอเมริกาที่เห็นป้อมญี่ปุ่นแตกบนยอดเขาต่างร้องชัยโยโหหิ้วยาซีโล่งใจที่รอดมาได้ แต่ดูเหมือนว่าผู้กององอาจจะอาการหนักร่างเป็นรูไปแล้วยาซีเห็นแบบนั้นต้องตกใจตอนนี้เครื่องทางอากาศถล่มป้อมปืนกองทัพญี่ปุ่นอย่างหนักลมหายใจเฮือกสุดท้ายของผู้กององอาจกำลังจะโรยรินลงเรื่อยๆเครื่องบินทิ้งระเบิดถล่มป้อมปืนใหญ่ลากเป็นหน้ากลอง และแล้วผู้กององอาจก็ได้สิ้นลมไปอย่างน่าเศร้าใจ ยาซีถอดเอา dog tag ของผู้กององอาจเก็บไว้ ท่ามกลางลูกน้องของเขาไม่น่าเลยผู้กององอาจตัดภาพมาที่อเมริกายาซีทำพิธีสวดศพส่งวิญญาณผู้กององอาจ ให้ไปสู่สุคติตามพิธีกรรมของชนเผ่าอินเดียนนาวาโฮ และเขาได้มอบ dog tag ของผู้กององอาจให้กับลูกของเขาและบอกกับลูกชายของเขาว่าผู้กององอาจเป็นฮีโร่ และเคยช่วยชีวิตพ่อภาษาอินเดียนนาวาโฮเป็นโค้ดลับสำคัญที่ทำให้กองทัพอเมริกาสามารถเอาชนะเหนือกองทัพญี่ปุ่น ในเกาะไซปันและสมรภูมิรบในสงครามแปซิฟิกช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง สงครามเกาะไซปันเป็นสมรภูมิเดือดสมรภูมิหนึ่งในหลายๆสมรภูมิยุคสงครามโลกครั้งที่สองเป็นการเคลื่อนพลครั้งใหญ่ของอเมริกาที่ต่อสู้กับกองทัพญี่ปุ่นและมีการสูญเสียในเกาะไซปันแห่งนี้เป็นจำนวนมากกองกำลังของอเมริกาทั้งหมด เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน นาย ตาย สองพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า นายบาดเจ็บ หนึ่งหมื่นสามร้อยหกสิบสี่ นาย ส่วนกองทัพญี่ปุ่นบนเกาะทั้งหมด สามหมื่นหนึ่งพัน นายตาย สองหมื่นสี่พัน นาย ฮาราคิริ ห้าพัน นายตกเป็นเชลย เก้าร้อยยี่สิบเอ็ด นายส่วนประชาชนบนเกาะ สองหมื่นสองพัน คนส่วนมากเป็นการฆ่าตัวตายเพราะถูกพวกทหารญี่ปุ่นหลอกว่าถ้าโดนทหารอเมริกันจับได้จะโดนทรมานอย่างหนักจึงทำให้ประชาชนหลงเชื่อและชิงฆ่าตัวเองตาย แม้ว่าหนังสงครามจะดูสนุกและมัน แต่บอกได้เลยว่าสงครามในชีวิตจริงมันไม่ได้สนุกแน่นอนถ้าคุณไม่ได้เจอกับเหตุการณ์ประสบกับมันโดยตรงทุกสงครามมีแต่ความสูญเสียและน่าหดหู่ใจจงรักกันและจูบปากกันอยู่กันอย่างสันติสุขถึงแม้ว่ามันถึงตอนจบของตอนที่สี่แล้ว ยังมีส่วนเสริมเดี๋ยวจะมาต่อให้ในเรื่องของประเภทปืนอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆที่ใช้ในหนังเรื่องนี้มีอะไรบ้างรอติดตามชมส่วนเสริมและกันนะครับตอนนี้ปวดขี้ขอตัวก่อนครับ